ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเช็คเอาท์นะครับจากกฤชกาญเห็นไหมทางเข้าทางออกเห็นโดมนั้นไหมครับถ้าเกิดเราเดินตรงไปก็จะเป็นมหาวิทยาลัยโดมตรงนั้นเป็นมหาลัยพิษณุโลกนะครับซึ่งจะเดินไปตลาดราชพฤกษ์ก็ได้แล้วก็ตัดไปตรงนั้นจะเป็นถนนมิตรภาพทุกคนกฤชกาญเดินไปไหนสะดวกมากไปวัดใหญ่ก็แป๊บเดียวไปวัดอรัญญิกก็แป๊บเดียวมีหมูกระทะอร่อยตรงนั้นนะฮะและก็ที่สำคัญวัดเจดีย์ยอดทองวัดนางพญาวัดราชบูรณะไม่ต้องพูดถึงอยู่ริมน่านใกล้ๆกับวัดใหญ่เดินจากที่นี่สะดวกมากฉะนั้นเนี่ยใครมาพิษณุโลกแล้วแบบว่าหาที่เที่ยวไม่เจอในวัดในเมืองเนี่ยที่เที่ยวเยอะมากวัดโบราณวัดดังพระอารามหลวงวัดใหญ่ทุกคนรู้จักแต่วัดอรัญญิกสมัยสุโขทัยทุกคนต้องมาวัดพระเจดีย์ทองเป็นมงคลกับชีวิตทุกคนมาพักที่นี่หาของกินก็ง่ายขาหมูอาหารเช้าโจ๊กเจ๊กข้าวหอมมีหมดขาหมูดอนตาลเดี่ยวเห็นไหมฮะบรรยากาศเพื่อนบ้านเงียบสงบมีความเป็นส่วนตัวทุกคน ตื่นเช้ามาได้ยินเสียงนกใครจะไปเที่ยวเนินมะปรางทุ่งแสลงหลวงงั้นก็วางแผนกันแต่มาพักในเมืองจะได้เห็นถึงวิถีชีวิตแล้วก็สนับสนุนร้านรวงวัดได้ทำบุญทำทานแล้วก็มาเขาเรียกว่าอะไรนะมาถึงเหมือนเป็นบ้านของเราเองอะทุกคนบรรยากาศเหมือนเป็นบ้านส่วนตัวนะฉ่ำๆใครจะทำงานไปด้วยดูทีวีในห้องไปหรือจะเดินตอนเย็นๆหาของรับประทานอร่อยๆไปวัดใหญ่ วัด มหาธาตุพระศรีรัตนมหาธาตุก็ไม่ไกลนะเดินได้ทุกคนยืนยันเลยนะฮะเดินได้จริงๆทุกคนใครจะขับรถไปยิ่งสะดวกไปอีกแบบหนึ่งทุกคนดูบรรยากาศเดี๋ยวเราจะเช็คเอาท์แล้วนะครับเก็บความทรงจำไม่อยากไปเลยอะทุกคน ดูสิตื่นเช้ามาก็จะมีนกร้องเยอะมาก นะครับทุกคนจ้า นะแอบถ่ายแม่บ้านขยันนะครับ เนี่ย ท้องฟ้าสวยงามไปเดี๋ยวเราเช็คเอาท์กันจะตกรถไฟทุกคนไม่อยากไปเลยทุกคนนอนสบายมีความเป็นสะดวกส่วนตัวสงบเงียบหลับลึกมากทุกคน นี่ฮะ บรรยากาศออกไปก็เจอเซเว่นเดินไปก็จะเจอ นี่ตรงนี้ถนนองค์ขาวพระองค์ขาวเดินไปก็ราชมนูนะครับออกมิตรภาพได้ไปขนส่งไปแยกอินโดจีนเลี้ยวขวาสะพานสูงก็เข้าเมืองไปรถไฟได้หมดไปห้างพลาซ่าได้ทุกคน หมดแต่พูด ทุกคนมีคาเฟ่น่ารักข้างล่างด้วยนะครับเดี๋ยวเราเดินออกไปจะเห็นบรรยากาศข้างๆนี่ฮะทุกคน บรรยากาศน่ารักมาก นี่เห็นเซเว่นไหม เห็นไหมครับเดินออกนะฮะ นี่ฮะ แล้วที่สำคัญนะฮะ บริการดีมากทุกคนจนเรารู้สึกเกรงใจด้วยซ้ำเลยเหมือนเราอยู่บ้านเลยฮะมีคนเป็นห่วงอะไรเงี้ยนะฮะมาเที่ยวกันแต่มีความเป็นส่วนตัวนะฮะไม่ได้รู้สึกอึดอัดใดๆรู้สึกเป็นกันเองจนเรารู้สึกแค่ว่าโอ้ยเขาดูแลดีจังเลยเป็นนักท่องเที่ยวที่โชคดีมากที่ได้มาเนี่ยฮะดูสิบรรยากาศแบบเนี้ยทุกคน นะครับ น่ารักมาก ทุกคนจ๋า เนี่ยเราชอบต้นไอ้นี้ นะฮะ ชอบต้นไอ้นี้สวย นะครับทุกคนให้มันเติบโตต่อไป นี่ฮะบรรยากาศเพื่อนบ้านต้นมะฟงมะเฟือง นะฮะซอย พระองค์ขาว3/1นะครับ พระองค์ขาว3/1นะครับ กิจการเนี่ยเห็นไหมโดม เมื่อวานเราเดินออกไปใช่ไหมฮะเลี้ยวขวาเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะถึงโดมเนี่ยเป็นถนนมิตรภาพทุกคนซึ่งกิจการมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงทำเลทองมากใกล้ถนนมิตรภาพใกล้วัดใหญ่วัดใหญ่ที่เดินทะลุไปทางด้านขวามือเนี่ยฮะทุกคน แต่จะผ่านวัดเจดีย์ทองก่อน นะฮะวัดเจดีย์ทองก่อนแล้วก็ เดิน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 โจ๊กข้าวหอมเดิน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 ไปถนนพญาเสือทะลุกันคู่ขนานกับพระองค์ขาวเนี่ยนะครับก็จะเจอวัดอรัญญิกทุกคนโอ้ บรรยากาศแบบตรงนี้คือไปไหนได้หมดทุกคนแต่ถ้าเกิดเราขับรถมันก็จะไปตามทางรถถูกไหมครับแต่ถ้าเราเดินเราก็จะเห็นทางรถทางเลี้ยวทางลัดทุกคนนี่ฮะเห็นไหม กิจการตรงนี้ กิจการ นะฮะ จะเดินชมเมืองตอนเช้าๆเดี๋ยวจะไปกินโจ๊กไหม โจ๊กแต่รีบเช็คเอาท์จริงๆ คุณแม่ที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเขาก็ซื้อน้ำเต้าหู้มาฝากน่ารักมากปาท่องโก๋เกรงใจมากเขาบอกคือน่ารักมากนะครับมาอยู่เหมือนเราอยู่เป็นบ้านเป็นลูกเป็นหลานทุกคนอยากให้ชาวโลกรู้ว่าที่แบบนี้ก็มีนะไม่ใช่แค่เป็นแบบ อยู่ในเมืองแล้วแบบ จะต้องเห็นแต่ตึกแต่จริงๆเนี่ยตรงนี้ก็ในเมืองเป็นถนนพระองค์ขาวพระองค์ดำก็ไม่ไกลกันไปตลาดราชพฤกษ์สะดวกสบายนะฮะ เนี่ยฮะตอนเช้าๆเราควรจะสนับสนุน สิ่งดีๆแบบนี้เนาะทุกคนก็เลยนำมาฝากบอกต่อเวลาใครมาพิษณุโลกเมืองสองแควเมืองกล้วยตากน้ำผึ้งหวานกล้วยตากอบน้ำผึ้งเหรอเขาเรียกที่เป็นพันธุ์มะลิอ่องเป็นพันธุ์เดียวที่อยู่ใน อำเภอกระทุ่มแบนที่แบบหวานฉ่ำนะครับ อร่อยพูดกันง่ายๆเลยคุณภาพแบบกล้วยต่างจากกล้วยน้ำว้าพันธุ์อื่นๆนะฮะที่นี่ก็ใช้พันธุ์มะลิอ่องทุกคน นี่ครับทุกคนเลี้ยวซ้ายก็จะเจอขาหมูตาลเดียวเห็นไหมเห็นรถวิ่งไหมนั่นแหละถนนมิตรภาพ ตรงไปนี่คือไปวัดใหญ่ได้และนี่คือเราเลี้ยวขวาไปวัดเจดีย์ทองแต่เราจะไปทางลัดไปกินโจ๊กข้าวหอมกันดีไหมหรือหาโจ๊กแถวนั้นกิน แต่เห็นวับวับจะมีโจ๊กเจิกอยู่แถวนั้นหลายร้านอยู่เหมือนกันอ่ะเราเดินไปเดี๋ยวทำเวลาหน่อยนะครับทุกคน เห็นไหมฮะเราเดินเข้ามาเนี่ยเห็นวัดเจดีย์ทองแต่เราเลี้ยวขวานะวันนี้เราเปลี่ยนทิศทางนิดนึงแต่ทะลุออกทางเดียวกันตรงถนนพญาเสือ เนี่ยหาเมืองพระพุทธชินราช งามเลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวร บุตรชินราช The King นเรศวรใช่ไหมเขาเรียก นะฮะ ก็คือ เนี่ยฮะทุกคนระวังนิดนึงออกไปก็ถึงถนนพญาเสือ เนี่ยร้านข้าวต้มที่เราผ่านเมื่อคืนจำได้ไหมจริงๆเวลาเราไปไหนเราจะจำชื่อถนนไม่ได้แน่นอนไม่ได้มาทุกวันทุกปีถูกป่ะฮะแต่ที่แน่ๆคือถ้ามาพักที่กฤชการอ่ะเราจะนึกภาพออกทันทีแล้วว่ามันไม่ไกลจากห้างจากวัดนะฮะจากสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองของกินอร่อยหลายร้านที่เราต้องไม่ต้องเสียเวลามางมหามาช่องนี้เลยเข้ามาหามาเสิร์ชมาดูกันนะฮะเมือง แห่งอะไรเขาเรียกว่าเป็นเมืองน่าอยู่ทุกคน The Marvelous Buddha ชินราชเขาใช้คำว่า Marvelous ก็คือพระพุทธชินราชงามล้ำเลิศ แหล่งกำเนิดนเรศวรก็คือ The birthplace of the King นเรศวร The Great ด้วยนะมีคำว่า The Great ก็คือมหาราช แล้วก็ House boats on the two banks หมายถึงว่า house boats ก็คือล้วนเรือนแพ สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพ ฝั่งแม่น้ำจะมี house boat เยอะมากเป็นเรือนแพ หวานฉ่ำแท้กล้วยตากที่อำเภอกระทุ่มแบนนะฮะก็จะเป็น the delicious ก็ใช้คำว่า delicious dried bananas ก็คืออร่อยหวานฉ่ำนะฮะ แล้วก็ถ้ำและน้ำตกตระการตา ก็คือ enchanting caves and waterfalls นี่ฮะเราเดินแป๊บเดียวทะลุถนนพญาเสือเลี้ยวขวาก็จะเป็นวัดอรัญญิกซึ่งประตูวัดจะอยู่กลางถนนเลยแหละพูดถึงอะนะฮะแล้วก็ตรงนั้นจะมีหมูกระทะนะฮะ แซ่บๆน้องเน็ตหมูกระทะน่ามาสนับสนุนน้ำจิ้มอร่อยมากนะฮะถึงจะมาแบบ ดันด้นมา ทำเลทองหน้าวัดเลยทุกคน นะฮะนี่ฮะ แต่เราไม่ไปแล้วนะฮะวัดอรัญญิกวันนี้ทุกคนเราเลี้ยวซ้ายเพื่อจะไปหาโจ๊กทานกันทุกคน เห็นไหมฮะนี่คือทางออกทางเข้าวัดเจดีย์ยอดทองว้ายข้าวซอยแม่สายอร่อยมากเจ้านี้ตรงข้ามกับปั๊มบางจากทุกคน นี่ไงข้าวซอยแม่สายดังมาก นะครับเราก็อย่างที่บอกว่าเรามีโอกาสได้มาทำหลักสูตรได้มาพักผ่อนหรือจะมาท่องเที่ยวก็แล้วแต่จะใช้คำนะฮะแต่ถ้าทำหลักสูตรเราก็จะหมกตัวอยู่แต่ในห้องนะฮะเพื่อจะได้คุ้มค่ากับ ที่พักที่สวยงามงดงามอย่างที่กิจการอย่างเงี้ยฮะเราก็ใช้เวลาทำนู่นทำนี่กับส่วนตัวกับงานไปในตัวออนไลน์ได้ถูกไหมฮะแล้วก็หาของกินอร่อยอร่อยเบาๆไม่ได้เห็นแก่กินนี่ฮะวัดอรัญญิกเข้าไปในนี้ฮะเห็นไหมประตูวัดเห็นไหมฮะ เห็นประตูวัดอยู่ตรงกลางถนนเลยทุกคนเป็นวัดสมัยสุโขทัยวัดอรัญญิกทุกคนต้องมาทำบุญไม่ใช่เอาแต่เที่ยวดังๆปังๆวัดอรัญญิกเขาก็ดังเป็นวัดป่าสมัยสุโขทัยทุกคนนะฮะนอกจากจะหาของกินที่เที่ยวสวยๆนอกเมืองในเมืองก็มีวัดโบราณได้ทำบุญเป็นมงคลกับชีวิตแล้วก็ได้มาส่งเสริมร้านอาหารดีๆนะครับโรงแรมที่พักที่หรูๆแต่ราคาจับต้องได้ ไม่แพงนะครับทุกคน ว้ายนี่ไงโจ๊กข้าวหอมเราจะเดินผ่านได้ไงอ่ะ ใช่ไหมนี่ไงโจ๊กข้าวหอมทุกคนไปถึงแล้วทุกคน นี่ไงถึงแล้วแล้ววัดอรัญญิกอยู่ตรงนี้ทุกคนนี่ครับ ถึงแล้วจะเดินเลยเฉยเลยดูสิร้านดูสิโอ้โหกันเองมากดูโจ๊กข้าวหอมดังแซ่บนะฮะใครมาพิษณุโลกต้องมานะฮะนี่ฮะเนี่ยออกมานิดเดียวเองจากกิจการเห็นไหมเดินยังไม่ทันเมาส์เสร็จเลยอ่ะ ใกล้กับโรงเรียนพดุงราชตรงเนี้ยฮะถนนพญาเสือเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะทุกคนนะไป